กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับในช่วงห้องเรียนออนแอร์กับวิชาเคมีนะครับโดยมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพร้อมพงศ์ เพียรพินิจธรรมนะครับจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะมาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาเคมีในช่วงนี้นะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับต่อจากครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของแก๊สนะครับครั้งที่แล้วเรารู้แล้วว่าสสารมี3สถานะนะครับคือของแข็งของเหลวแก๊สนะครับแบ่งแยกโดยดูจากปริมาตรแล้วก็รูปร่างนะครับแก๊สเนี่ยเป็นสสารที่เป็นสถานะที่ปริมาตรไม่คงที่ แล้วก็รูปร่างก็เปลี่ยนแปลงตามภาชนะบรรจุนะครับ สมบัติหนึ่งที่ส่งผลโดยตรงต่อสถานะของสสารก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคนะครับแก๊สก็จะเป็นสถานะที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับของแข็งแล้วก็ของเหลวนะครับนอกจากนั้นเราก็คุยเรื่องสมบัติของแก๊สคือความดันนะว่าความดันของแก๊สคืออะไรเราวัดความดันได้อย่างไรนะครับใช้บารอมิเตอร์วัดความดันบรรยากาศใช้มานอมิเตอร์วัดความดันของแก๊สครับแล้วก็จบด้วยกฎของบอยล์นะครับที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตรของแก๊สนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อที่กฎอื่นๆของแก๊สนะครับกฎถัดไปของแก๊สคือกฎของชาลส์นะครับกฎของชาลส์เนี่ยจะบอกความสัมพันธ์ระหว่าง V กับ T คือปริมาตร ในที่นี้คือปริมาตรของแก๊สปริมาตรของภาชนะบรรจุนะครับปริมาตรของภาชนะบรรจุ ที่บรรจุแก๊สอยู่กับ T ก็คืออุณหภูมินะครับโดยทางการทดลองก็คือเอาหลอดนะครับเราจะมีหลอดอยู่นะครับหลอดนี้นะครับหลอดนี้ก็บรรจุแก๊สอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น mercury plug ก็คือเป็นเหมือนกับก้อนประหลอดนะครับเป็นก้อนประหลอดใส่เข้าไปก้อนประหลอดนี้มันก็จะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงตามปริมาตรของแก๊สที่อยู่ข้างในข้างล่างนี้ ข้างในตรงนี้ก็เป็นหลอดแก้วแล้วก็แช่อยู่ในบีเกอร์นะครับซึ่งบีเกอร์แรกเนี่ยเป็นบีเกอร์ที่มีน้ำอยู่แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไป แล้วหลังจากนั้นก็เทอร์โมมิเตอร์เสียบลงไปเทอร์โมมิเตอร์นี้ก็ใช้วัดอ่านอุณหภูมิของน้ำอันนี้เนี่ยมีน้ำแข็งอยู่แล้วก็ทิ้งให้มันเข้าสู่สมดุลน้ำนี้ก็จะมีอุณหภูมิใกล้ๆ0องศาเซลเซียสหรือประมาณ273เคลวินในขณะที่ถ้าหากคุณเอาบีเกอร์เอาเซตการทดลองเซตนี้ไปตั้งต้มให้มันร้อนเอาไปตั้งให้ความร้อนนะครับ แล้วก็ต้มจนมันเดือดเลยเกิดฟองปุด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 ขึ้นเนี่ยนะครับเดือดปุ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 ดอุณหภูมิมันก็จะใกล้ๆ100องศาเซลเซียสหรือ373เคลวิน สิ่งที่เขาสังเกตพบก็คือปริมาตรของแก๊สเนี่ยขณะที่มันเป็นน้ำเย็นเนี่ย ปริมาตรมันหดลง พอให้ความร้อนมันปริมาตรแก๊สมัน ขยายตัวขึ้น มันขยายตัวขึ้นทีนี้หากทำการทดลองโดยวัดปริมาตรแก๊ส เทียบกับอุณหภูมิที่ให้ไป นะครับแล้วมาทำเป็นการพลอตนะครับมาพลอต ในตารางก็คือแกน y คือปริมาตรของแก๊ส นะครับที่มันขยายตัวออกแล้วก็แกน x คืออุณหภูมินะครับเราดูอุณหภูมิในหน่วยสีดำก่อนหน่วยสีดำนี่คือหน่วยองศาเซลเซียสนะครับทำตั้งแต่0องศา100 200 300 400 500เราพบว่า ถ้าหากเราควบคุมจำนวนโมลให้คงที่ ครับควบคุมจำนวนโมลให้คงที่ และก็ควบคุมความดันภายนอกก็คือทำอยู่ที่การทดลองที่ความดันบรรยากาศ P เท่ากับ1 atm เนี่ยให้คงที่ เราจะได้ความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิ volume เนี่ยกับปริมาตรเนี่ยเป็นกราฟเส้นตรงนอกจากนี้หากเราลองเปลี่ยนจำนวนโมล นะครับเป็นจำนวนโมลใหม่จาก 0.4 เป็น 0.2 ทำที่ความดันเดิม ทำการทดลองลักษณะเดิมก็จะได้กราฟเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งซึ่งไม่ทับกับเส้นเดิมแต่ยังคงเป็นเส้นตรงอยู่ หากลองเปลี่ยนความดันภายนอกจาก1 ATM ไปเป็น4 ATM บ้างเราก็จะได้กราฟเส้นตรงอีกเส้น เหมือนกัน นะครับแต่ไม่ใช่เส้นเดิม นะเป็นมีความชันใหม่เกิดขึ้นมาแต่อย่างไรก็แล้วแต่แปลว่าถ้าเราคุมความดันแล้วก็คุมจำนวนโมลคุณจะสามารถได้ความสัมพันธ์เชิงเส้นระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิได้ แต่ปัญหาก็คือว่า ถ้าเรานึกถึงตอนเราเรียนคณิตศาสตร์ม.ต้น กราฟเส้นตรงเนี่ยมันถูกแทนด้วย y เท่ากับ mx บวก b ถูกไหมครับโดย m เป็น slope แล้วก็ b เป็นจุดตัดแกน y m เป็น slope แล้ว b เป็นจุดตัดแกน y ทีนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาคือว่า ถ้าหากเราใช้แกนอุณหภูมิแกน x เป็นหน่วยเซลเซียส จุดตัดแกน y ของคุณเนี่ยมันก็จะมีค่าไม่ซ้ำเดิมเลยสักค่าหนึ่ง ไม่ซ้ำเดิมเลยสักค่าหนึ่ง เราอะคาดหวังอยากจะให้ b เนี่ยมันเป็น0เพื่อให้กราฟของเราเนี่ยมันตัดแกน y แบบนี้ นะครับแกน y แกน x เงี้ยให้มันตัดกันที่จุด0มันก็จะทำให้การคำนวณง่ายเพราะมันจะเหลือแค่ y เท่ากับ mx เฉยๆ ทีนี้เมื่อลองทำการทดลองหลายๆค่าเนี่ยทั้ง 0.04 โมล 1 ATM 0.02 โมล 1 ATM 0.04 โมล 4 ATM แล้วก็ปรับเปลี่ยนความดันปรับเปลี่ยนจำนวนโมลไปเรื่อยๆเขาพบว่ามันมีจุดน่าสนใจคือเมื่อเราทำการต่อกราฟออกไปตึ๊ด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 ต่อกราฟออกไปเนี่ยทุกกราฟมันจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งก็คือที่ลบ 273.15 องศาเซลเซียสเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างงั้นน่ะ จุดเนี้ยมันมีความน่าสนใจอยู่ถ้าหากเราทำการเลื่อนแกนซะเลื่อนแกนโดยนิยามอุณหภูมิใหม่ขึ้นมา อุณหภูมิใหม่ที่เรานิยามก็คือหน่วยเคลวินนะตอนนั้นนะครับก็คือนิยามอุณหภูมิในหน่วยเคลวินขึ้นมาว่า ให้0องศาเซลเซียสเท่ากับ 273.15 เคลวินซะ แล้วที่ลบ 273.15 เคลวินก็ขอโทษครับที่ลบ 273.15 องศาเซลเซียสก็จะกลายเป็น0เคลวินพอดี หากเราทำการพลอต y ให้เป็น v แล้วทำการพลอต x ให้เป็น t แต่ต้องเป็นหน่วยเคลวิน แต่ต้องเป็นหน่วยเคลวินนะ เราก็จะทำให้ b ตรงนี้มันกลายเป็น0โดยปริยาย ถูกไหมครับเราก็จะได้ v เท่ากับ mt ในหน่วยเคลวินเลย ก็จะได้ความสัมพันธ์ที่เอ้ยดูหน้าตาน่ารักเกิดขึ้นนั่นเองครับก็เลยกลายเป็นที่มาของกฎของชาลส์นะครับผมลบ ที่มาของกฎของชาลส์ก็คือว่าเราจะสามารถเขียน v ส่วน t เท่ากับค่าคงที่ k ได้ในกรณีที่ t ตัวนี้เป็นหน่วยเคลวินเท่านั้นถ้า t ไม่ใช่หน่วยเคลวินเนี่ยมันจะไปติดปัญหาสมการ y เท่ากับ mx บวก b ตรงนี้จะเขียนเท่ากับ k แบบนี้ไม่ได้แล้วก็ทำนองเดียวกันคุณจะได้ v1 ส่วน t1 เท่ากับ v2 ส่วน จะเท่ากับขอโทษครับจะได้ v1 ส่วน t1 เท่ากับ k ซึ่งก็จะเท่ากับ v2 ส่วน t2 ดังนั้นเมื่อลดรูปก็จะเหลือ v1 ส่วน t1 เท่ากับ v2 ส่วน t2 เป็นกฎของชาลส์ที่สามารถเอาไปใช้ คำนวณหรือทำนายปริมาตรที่ระหว่าง2สถานะได้นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิระหว่าง2สถานะลองดูตัวอย่างครับแก๊สไนโตรเจนนะครับ N2 นะครับปริมาตร 20 ลิตรนะครับที่อุณหภูมิ 363 เคลวิน เมื่อทำให้อุณหภูมิลดลงเป็น 242 เคลวิน โดยความดันของแก๊สไม่เปลี่ยนแปลงปริมาตรสุดท้ายของแก๊สเป็นเท่าใดอันนี้ง่ายไหมมองปุ๊บรู้เลย มันมี V กับมี T ถูกไหมครับ T1 คือ363 363 เคลวิน V1 คือ 20 ลิตร T2 คือ 242 เคลวิน V2 คือสิ่งที่อยากรู้แต่คำตอบต้องปรากฏในหน่วยเดียวกันกับหน่วยปริมาตรแรกนะที่เอามาใช้นะครับคุณจะได้ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 V1 เท่ากับ 20 ลิตร T1 เท่ากับ 363 เคลวินก็หารกันนะครับ V2 เท่าไหร่ยังไม่รู้หารด้วย 242 เคลวินคุณจะเห็นว่าเคลวินจะตัดกับเคลวินนะครับแล้วหน่วยปริมาตรสุดท้ายจะต้องปรากฏในหน่วยลิตรนะครับก็ทำการคูณหารกันนะครับ 20 ลิตร คูณด้วย 242 เคลวินหารด้วย 363 เคลวินนะครับ242 กับ 363 ตัดกันด้วยแม่ 121 เนาะ121คูณอันนี้ก็จะได้ 3 อันนี้ก็จะได้ 2 ก็จะได้ประมาณ 13 ลิตรนะประมาณ 13 ลิตร อันนี้ก็คือการคำนวณปริมาตรของแก๊สโดยใช้กฎของชาลส์เมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของระบบจากอุณหภูมิ 1 ไปเป็นอีกอุณหภูมิ 1 ถัดมานะครับเมื่อเราลองเอากฎของ บอยส์กับกฎของชาลส์มารวมกันเอากฎของบอยกับกฎของชาลส์มารวมกันเราจะได้กฎที่เรียกว่ากฎรวมแก๊สกฎรวมแก๊สคือยังไงก็คือ V แปรผันกับ T ส่วน P เพราะว่า V เนี่ยแปรผันกับ1ส่วน P ตามกฎของบอยส์นะครับ บอยส์กฎของบอยส์นะครับแล้วก็ V แปรผันกับ T ก็คือกฎของชาลส์ พอคุณรวมคุณก็จะได้ว่า V เนี่ยแปรผันกับ T ส่วน P นั่นเองแปรผันกับ T ส่วน P หรือ V เท่ากับ K คูณ T ส่วน P เมื่อ K เป็นค่าคงที่เราก็จะจัดรูปได้ใหม่ว่า PV ส่วน T เท่ากับ K ดังนั้นถ้าหากคุณมีสภาวะที่ 1 P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ K และที่สภาวะที่ 2 P2 V2 ส่วน T2 มันก็จะเท่ากับ K ด้วยดังนั้นเราก็ละ K ทิ้งไปได้ เราก็จะได้ว่า P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ซึ่งเป็นเราเรียกกฎตรงนี้ว่าเป็นกฎรวมแก๊สนะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างของกฎรวมแก๊สสักเล็กน้อยนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ มีแก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตร 10 ลิตรนะครับ10 ลิตรนะครับที่ความดัน 1 ATM นะครับ1 ATM นี้โอ้ขอโทษครับ1 ATM นะครับหน่วย ATM นะครับที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสตรงนี้เซลเซียสนะ ถ้าแก๊สชนิดนี้ปริมาตรและความดันเปลี่ยนเป็น 15 ลิตร แล้วก็ 1,520 มิลลิเมตรประหลอดเห็นไหมครับระวังหน่วยนะเพราะว่าหน่วยความดันมันมีหลายหน่วยเราก็เปลี่ยนตอนนี้ตอนแรกพูด ATM ตอนนี้เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรประหลอดแล้วจงหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในหน่วยองศาเซลเซียสระวังอีกกฎรวมแก๊สมันมาจากกฎของชาลส์ซึ่งกฎของชาลส์ต้องใช้หน่วยเคลวินแต่ว่าโจทย์ถามหน่วยองศาเซลเซียสแล้วโจทย์ก็ให้เป็นหน่วยองศาเซลเซียสมาแปลว่าเราต้องแปลงองศาเซลเซียสเป็นเคลวินก่อนแล้วใช้เคลวินคำนวณด้วยกฎรวมแก๊สพอได้คำตอบก็เปลี่ยนเคลวินกลับเป็นองศาเซลเซียสอีกครั้งหนึ่งครับดังนั้นเริ่มต้นนะครับ P1 คือ1 P1 คือ 1 ATM ใช่ไหมครับ P2 คือ 1,520 มิลลิเมตรประหลอด V1 คือ 10 ลิตร V2 คือ 15 ลิตร T1 คือ 273 เคลวินอันนี้คิดในใจมาเลยเพราะเนื่องจากเป็น0องศาเซลเซียสก็คิดเป็น 273 องศาเป็น 273 เคลวิน T2 ในหน่วยเคลวินยังไม่รู้ P2 เราแปลงให้มันเป็น ATM แล้วกันเพราะว่า 760 มิลลิเมตรประหลอดคือ 1 ATM ถูกไหมครับก็เอา 760 มาหาร 1,520 ก็จะได้ 2 ATM ดังนั้นก็แปลงหน่วยให้มันเหมือนกันในการคำนวณจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับก็ได้ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 P1 เท่ากับ 1 ATM V1 เท่ากับ 10 ลิตร T1 เท่ากับ 273 เคลวิน P2 เท่ากับ 2 ATM V2 เท่ากับ 15 ลิตร แล้ว T2 คือสิ่งที่อยากรู้นะครับก็จะคูณกันนะครับได้ 2 ATM คูณ 15 ลิตรนะครับ2 ATM คูณ 15 ลิตรคูณ 273 เคลวินหาร 1 ATM หาร 10 ลิตร ลิตรก็ตัดลิตร ATM ก็ตัด ATM นะครับได้ 819 เคลวิน ตอบเลยได้ไหม ตอบเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ถามไม่ได้ถามอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ถามอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นเลขนี้ก็จะไม่ถูกก็ต้องแปลงเคลวินให้เป็นองศาเซลเซียสนะครับ การแปลงก็คือเอา 273 มาลบออกนะครับ ก็จะได้ 819 ลบ 273 นะครับ เท่ากับ 546 เคลวินอ๋อขอโทษ เรียกว่าเคลวินไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันลบกลายเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ได้ 546 องศาเซลเซียสนะครับ ได้ 546 องศาเซลเซียส นั่นเองก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ตรงนี้ผมลบตรงนี้ทิ้งเนาะ เท่ากับ 546 องศาเซลเซียส นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีคิดของตัวอย่างข้อนี้ ทีนี้นอกจากกฎรวมแก๊สแล้วยังมีกฎอีกกฎหนึ่งที่เราใช้กันบ่อยมากเขาเรียกว่ากฎแก๊สอุดมคติ แก๊สอุดมคติคืออะไร แก๊สอุดมคติก็คือ แก๊สที่เป็นไปตาม กฎทฤษฎีจลน์นะครับ แก๊สที่เป็นไปตามทฤษฎีจลน์ที่บอกไว้ 5 ข้อก่อนหน้านี้ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว พอกฎแก๊สอุดมคติเนี่ยมันจะมีเรื่องของจำนวนโมลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะเนื่องจากกฎรวมแก๊สเรารู้แล้วว่า V เนี่ยแปรผันกับ T ส่วน P V แปรผันกับ T ส่วน P แล้วก็ เรารู้จากตรงปริมาณสารสัมพันธ์ว่า V เนี่ยแปรผันกับ N ก็คือแปรผันกับจำนวนโมล ดังนั้นเราจะได้ว่า V เนี่ยแปรผันกับ NT ส่วน P ด้วย V แปรผันกับ NT ส่วน P ด้วย เราจึงสามารถเขียนใหม่ได้ว่า V เท่ากับ nRT ส่วน P โดย n เนี่ยเป็นค่าคงโดย n เนี่ยเป็นจำนวนโมลเนาะ R เนี่ยเป็นค่าคงที่ ค่าหนึ่งที่กำหนดมา ซึ่งภายหลังเราเรียกว่าเป็นค่าคงที่ของแก๊สเราเรียกว่าเป็นค่าคงที่ของแก๊ส ไอ้ค่า R นี่จะหาได้ยังไง ค่า R นี่จะหาได้ยังไง ก็ง่ายๆครับ เราจัดรูปใหม่ก่อนก็คือ PV เท่ากับ nRT รูปนี้เป็นรูปที่เราจะเจอกันบ่อยๆนะ PV เท่ากับ nRT หรือกฎแก๊สอุดมคติตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะหาค่า R อย่างไร จากตอนที่เราเรียนปริมาณสารสัมพันธ์เราจำได้เนาะว่าแก๊ส 1 โมลที่ STP จะมีปริมาตร 22.414 ลิตร ดังนั้นเราเอาเงื่อนไขเนี่ยมาใส่เข้าไปเพื่อหาค่า R ครับ ทำได้ไงก็คือ P ก็คือ 1 ATM นะครับคือ 1 ATM V คือ 22.414 ลิตร แก๊ส 1 โมลดังนั้นโมลตัวนี้ก็เป็น 1 R ตรงนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้ แล้วอุณหภูมิที่ STP มันคือ 1 ATM นะครับ แล้วก็ 0 องศาเซลเซียสถูกไหมครับ ก็คือ 273 องศาเคลวิน ดังนั้นเราก็แก้ตัวเลขหาค่า R ครับ ก็จะได้ R เท่ากับ 1 ATM คูณ 22.414 หาร 1 โมล แล้วก็หารด้วย 273.15 เคลวิน ก็จะได้ R เท่ากับ 0.08206 ลิตร ATM per โมล per เคลวิน อันนี้เป็นค่า R ที่เรานิยมใช้กันแล้วก็ใช้กันบ่อยๆ แต่ พึงระวังเอาไว้นิดนึง คุณเห็นว่าค่า R เนี่ยมันมีหน่วย 4 ก้อนตามหลัง มีหน่วย 4 ก้อนนี้ตามหลัง หากผมทำการคำนวณโดยใช้หน่วยมิลลิลิตรล่ะ ตัวเลขก็จะไม่ใช่เลขนี้ หากผมคำนวณโดยใช้ หน่วย ATM ตรงนี้เป็นมิลลิเมตรประหลอดล่ะ ค่า R ตรงนี้ก็จะไม่ใช่เลขนี้ เห็นไหมครับดังนั้นแปลว่าค่า R ของกฎแก๊สอุดมคติเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามหน่วยที่ใช้ เปลี่ยนแปลงตามหน่วยที่ใช้ ในการคำนวณนะครับแต่ทริคง่ายๆหากคุณอยากจะจำค่า R แค่ค่าเดียวแต่ปกติค่า R ควรจะ เวลามีโจทย์แบบฝึกหัดมันควรจะให้ไปกับข้อสอบนะครับแล้วก็จริงๆคุณสามารถ search อินเทอร์เน็ตดูได้ตลอดค่า R มันมีเป็น list เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้แล้วก็ห้องสอบโจทย์ดันลืมให้มานะครับวิธีการง่ายๆคือคุณจำค่า R แค่ค่าเดียวครับคือ 0.08206 จำค่านี้ค่าเดียว เวลาจะใส่เข้าไปคำนวณในสมการให้แปลงหน่วยของพารามิเตอร์อื่นหรือตัวแปรอื่นให้เป็นหน่วย ATM ลิตรโมเคลวินให้หมด คุณก็ใช้ค่า R ค่านี้ได้ แล้วไอ้การแปลงหน่วยตัวอื่นมันง่ายกว่าถูกว่า ความดันเนี่ยคุณแปลง ATM คุณแปลงจากมิลลิเมตรประหลอดเป็น ATM ได้คุณแปลงจากบาร์เป็น ATM ได้คุณแปลงจากปาสคาลเป็น ATM ได้แล้วก็ลิตรคุณหน่วยปริมาตรคุณแค่แปลงเป็นลิตรเปลี่ยนจากลูกบาศก์เซนเป็นลิตรมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรือจะเป็นลูกบาศก์เมตรเป็นลิตรก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรคุณก็จะใช้ค่า R เพียงแค่ค่าเดียวในการคำนวณตลอดได้ลองดูตัวอย่างนะครับบรรจุแก๊สออกซิเจนนะ O2 นะครับจำนวน 0.32 กิโลกรัมเห็นไหมกิโลกรัม ไว้ในถังเหล็กกล้าปริมาตร 82.1 ลิตร จงคำนวณความดันของแก๊สออกซิเจนในถังนี้ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส มีอะไรที่เราต้องทำบ้างครับ ต้องเปลี่ยนกิโลกรัมตรงนี้ให้กลายเป็นจำนวนโมล ถูกไหมครับ องศาเซลเซียสต้องเปลี่ยนให้เป็นเคลวิน ลิตรตรงนี้ถูกแล้วก็คือแปลว่าใช้งานได้ดังนั้น เขาให้มวลมา เราก็แปลงเป็นโมลซะ ให้ V มาก็ไปใช้ให้ T มาดังนั้นแปลว่ามี3พารามิเตอร์แล้วก็จะสามารถหาความดันได้โดยใช้ กฎแก๊สอุดมคตินะครับก็คือ PV เท่ากับ nRT ทีนี้เราแปลงก่อนนะครับมวลของออกซิเจนคือ 0.32 กิโลกรัมนะครับออกซิเจนเนี่ยเป็น O2 เนาะดังนั้นก็คือ 16 บวก 16 เป็น molar mass ถูกไหมครับเป็นมวลต่อโมลก็ได้32 กรัมดังนั้นก็คือ 0.32 กิโลกรัมเนี่ยก็คิดเป็น 320 กรัม 320 กรัมคิดเป็นกี่โมลก็คือเอา320 ตั้งแล้วหารด้วย 32 กรัม per โมล กรัมตัดกรัมก็ได้ 10 โมลดังนั้นแปลว่ามีออกซิเจนอยู่ทั้งหมด 10 โมลจะเอาใส่ในภาชนะขนาดนี้นะครับก็ใช้ PV เท่ากับ nRT เลยนะครับ P คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ดังนั้น P เท่ากับ nRT ส่วน V นะครับ N คือ 10 โมล นะครับ N คือ 10 โมล ATM ตรงนี้เกินนะครับ N คือ 10 โมล R คือ 0.08206 ลิตร ATM per mole per Kelvin อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ T นะครับ T ตรงนี้เป็น องศาเซลเซียสก็ต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินคือบวกด้วย 27 นะครับแล้วก็หารด้วย 82.1 ลิตร หารด้วย 82.1 ลิตรคุณก็ได้ว่าโมตัดกับ โม เคลวินตัดกับเคลวินลิตรตัดกับลิตรแล้วก็เหลือหน่วยสุดท้ายเป็น ATM หน่วยเดียวก็เอา 10 คูณด้วย 0.08206 คูณด้วยตรงนี้บวกกันแล้วได้ 300นะครับ แล้วก็คูณด้วย 82.1 นะครับคุณก็จะได้คำตอบเป็น 3 ATM 3 ATM นะครับอันนี้ก็คือความดันของแก๊สออกซิเจนที่บรรจุอยู่ในถังใบนั้นที่ 3 ATM ถ้าโจทย์ถามให้คิดมากขึ้นอีกเช่นบอกว่า แก๊สถังใบนี้เนี่ยมีวาล์วอยู่ แล้ววาล์วของถังทนความดันได้ถึง 2.5 ATM ถังนี้จะระเบิดหรือเปล่าเห็นไหมก็สามารถคำนวณได้นะครับหรือถามต่อไปอีกถ้าวาล์วของถังนี้ทนความดันได้ 5 ATM หากนำถังนี้ไปให้ความร้อน จนถึงอุณหภูมิค่าหนึ่งถังนี้จะระเบิดหรือเปล่า ก็แปลว่าขั้นแรกทำแก๊สอุดมคติพอทำแก๊สอุดมคติเสร็จปุ๊บไปใช้กฎของชาลส์ หาความดันที่อุณหภูมิใหม่อีกอุณหภูมิหนึ่งแล้วก็ดูว่าอุณหภูมินั้นน่ะมันเกินกว่าความสามารถของวาล์วในการทนความดันของแก๊สในถังได้หรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการนำไปใช้งานนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสู่ เรื่องสุดท้ายของการเรียนบทเรื่องแก๊สนะครับก็คือเรื่องของการแพร่ของแก๊สนะครับการแพร่ จริงๆในตำราแล้วก็โดยทั่วไปมันจะมี2คำก็คือคำว่าการแพร่กับการแพร่ผ่านนะครับการแพร่ก็คือการที่โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งอันนี้เราเรียกว่าการแพร่นะครับแต่การแพร่ลักษณะนั้นเนี่ยเนื่องจากโมเลกุลมันเคลื่อนที่อย่างสเปะสปะไม่มี ทิศทางที่แน่นอนว่าจะเคลื่อนไปทิศทางใดนะครับ ในการศึกษาอัตราเร็วในการแพร่เนี่ยมันก็จะทำได้ยากนะครับเกรแฮมก็เลยทำระบบสมมุติขึ้นมาอีกหนึ่งระบบก็คือบอกว่าให้มีผนัง1ผนังแล้วก็เจาะรูเอาไว้ให้รูนี้เป็นรูที่มีขนาดเล็กแล้วปล่อยให้แก๊สวิ่งออกได้ทีละ1โมเลกุลเท่านั้น วิ่งออกได้ทีละ1โมเลกุลหรือ1อนุภาคเท่านั้นนะครับ การแพร่การเคลื่อนที่ของโมเลกุลแก๊สผ่านรูเล็กๆทีละโมเลกุลแบบเนี้ยเราเรียกว่าการแพร่ผ่าน คือวิ่งผ่านรูเล็กๆออกไปทีละโมเลกุลเรียกว่าการแพร่ผ่านแต่ถ้าเกิดคุณมีกระป๋องโค้กอยู่นะแล้วคุณเปิดฝากระป๋องป๊อกแล้วแก๊สวิ่งออกพร้อมกันเนี่ยเราเรียกเป็นการแพร่เฉยๆหรือคุณเดินอยู่ในห้องแล้วคุณตดปุ๊ดออกมาเนี่ยอันนี้คือการแพร่กลิ่นมันก็ไปมันแพร่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราบังคับระบบให้เป็นการ แก๊สวิ่งผ่านรูเล็กๆออกไปทีละจำนวนน้อยๆเนี่ยถึงจะเรียกว่าการแพร่ผ่านเช่น ยางรถยนต์มี ตรงเกลียวมันปิดไม่สนิทมีรูรั่วเล็กๆยางรถยนต์แก๊สมันก็จะรั่วออกเรื่อยๆยางมันก็จะ แบนลงเรื่อยๆช้าๆหรือแม้กระทั่งลูกโป่งคุณมัดยางไม่แน่นมันมีรูให้แก๊สรั่วลูกโป่งคุณเก็บไว้นานมันก็จะฟีบลงฟีบลงฟีบลงหรือแม้แต่มันอาจจะแพร่ออกมาตามรูของโพลิเมอร์เล็กๆก็จะอันนั้นก็เรียกว่าการแพร่ผ่านเหมือนกันนะครับดังนั้นการแพร่ผ่านต้องเกิดขึ้นจากการที่โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่ผ่านรูเล็กๆนะครับแตกต่างจากการแพร่เฉยๆนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เวลาคำนวณเนี่ยก็นิยมจะคำนวณการแพร่กับการแพร่ผ่านด้วยสูตรเดียวกันไปโดยสมมุติว่ามันใช้แทนกันได้นะครับ ทีนี้จากการศึกษาของเกรแฮมเนี่ยครับเขาพบว่าอัตราการแพร่ผ่านเนี่ยมันเป็นสัดส่วน ผกผันกับมวลโมเลกุลนะครับผกผันยังไงก็คือ พูดง่ายๆคือ โมเลกุลใหญ่ๆจะเคลื่อนที่ช้า โมเลกุลเล็กๆจะเคลื่อนที่เร็วกว่า นะครับโดย R หรืออัตราการแพร่ผ่านเนี่ยนะครับ จะแปรผกผันกับ1ส่วน square root m คือรากที่2ของมวลโมเลกุลนะแปรผกผันกับรากที่2ของมวลโมเลกุลทีนี้คุณก็จะสามารถเขียนได้ว่า R เนี่ยเท่ากับ k ส่วน square root m ถูกไหมครับหรือ R คูณ square root m เท่ากับ k ซึ่งถ้าหากคุณมี R1 แล้วก็มี M1 นะครับคุณก็จะไปคิดเทียบกับ R2 กับ M2 ได้ก็คือ R2 square root M2 นะครับสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้สูตรนี้ออกมาครับก็คือ R1 ส่วน R2 เท่ากับ square root M2 ส่วน square root M1 นะครับจากสูตรนี้ดูง่ายๆเลย หาก M2 หนัก M1 เบา M2 ก็จะเคลื่อนที่ช้ากว่า M1 ดังนั้น อัตราของ M1 ก็จะมากกว่า M2 ก็จะเป็นสัดส่วนกันเป็นสัดส่วนผกผันกันแบบนี้นั่นเองนะครับให้คิดง่ายๆคนตัวใหญ่วิ่งช้าคนตัวเล็กวิ่งเร็วอันนี้ผมไม่ได้บอกไม่ได้เป็นการการันตีนะว่าคนตัวใหญ่วิ่งช้าเสมอมันอาจจะมีอ้วนพลิ้วก็ได้อ้วนพลิ้วก็มีนะครับแต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยแล้ว ตัวใหญ่ก็จะวิ่งช้ากว่าตัวเล็กนั่นเองนะครับจะวิ่งช้ากว่าตัวเล็กนั่นเองเดี๋ยวลองดูตัวอย่างการคำนวณสักเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับจงเปรียบเทียบอัตราการแพร่ผ่านของแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สฮีเลียมที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันอันนี้ต้องเทียบที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันนะครับ RH2 คืออัตราการแพร่ผ่านของไฮโดรเจนแก๊ส ส่วนด้วยอัตราการแพร่ผ่านของฮีเลียมเท่ากับมวลโมเลกุลของฮีเลียมหารด้วยมวลโมเลกุลของ ไฮโดรเจนแล้วก็ถอด square root ก็คือ square root 4ส่วน square root 2เท่า4ตัด2เหลือ2ถูกไหมครับก็ได้เท่ากับ square root 2ก็คือ 1.414 1.414 แปลความหมายว่าอะไร แปลความหมายว่าแก๊สไฮโดรเจนจะแพร่ผ่านได้เร็วกว่าแก๊สฮีเลียม 1.414 เท่า หรือ ถ้ามีระยะทางจับเวลาพร้อมกันปล่อยให้แก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สฮีเลียมเริ่มแพร่ แก๊สไฮโดรเจนจะวิ่งไปได้ไกลกว่าแก๊สฮีเลียม 1.41 เท่า หรือกลับกันอีกถ้ากำหนดระยะทางเช่นกำหนดระยะทาง1เมตรแทน แล้วปล่อยให้แก๊สฮีเลียม วิ่งออกพร้อมกับแก๊สไฮโดรเจนแล้วจับเวลาเราก็จะพบว่าแก๊สฮีเลียมใช้เวลานานกว่าแก๊สไฮโดรเจน 1.41 เท่าในการไปถึงเส้นชัยหรือพูดง่ายไฮโดรเจนจะไปถึงก่อนนั่นเองซึ่ง แบบนี้มันก็สามารถเอาไปใช้ในการคำนวณได้หลากหลายเช่นคุณบรรจุแก๊สในภาชนะใบหนึ่งเช่นบรรจุแก๊สอยู่ในยางรถยนต์หรือบรรจุแก๊สอยู่ในลูกโป่ง แก๊สลูกโป่งเช่นคุณมีลูกโป่งฮีเลียมกับลูกโป่งไฮโดรเจนลูกโป่งไฮโดรเจนอันตรายเนาะที่เขาออกข่าวบ่อยๆว่าพอมันร้อนปุ๊บมันจะระเบิดตุ้มแล้วมีไฟลุกนะครับ ลูกโป่งฮีเลียมจะปลอดภัยกว่าแต่ฮีเลียมมันแพงลูกโป่งฮีเลียมมันก็จะเป็นเหมือนกับของที่แพงกว่าลูกหนึ่งมันก็จะหลักร้อยนะครับในขณะที่ลูกโป่งไฮโดรเจนเนี่ยลูกละบาทแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีลูกโป่งไฮโดรเจนกับลูกโป่งฮีเลียม2ลูกเป่าพร้อมกันทั้งคู่ใช้ลูกโป่งโพลิเมอร์แบบเดียวกันมาตั้งไว้ แล้วคุณก็ทิ้งเวลาไว้คุณจะพบว่าลูกโป่งฮีเลียมจะฟีบช้ากว่าลูกโป่งไฮโดรเจน ด้วยเหตุผลทำนองเดียวกันเพราะว่า ไฮโดรเจนแพร่ผ่านรูของลูกโป่งออกมาได้เร็วกว่าฮีเลียมนั่นเองนะครับมันก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นๆต่อได้อีกตัวอย่างเช่นไปใช้ประโยชน์ในการ แยกไอโซโทปของสารที่อยู่ในรูปแก๊สแยกไอโซโทปของสารกัมมันตรังสีนะครับดูว่า ตัวไหนตัวที่มีไอโซโทปที่หนักกว่ามันก็จะเคลื่อนที่ช้ากว่าตัวที่มีไอโซโทปที่เบากว่าเป็นต้นนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายในเรื่องของการแพร่นะครับรวมถึง คุณยังสามารถถ้าเป็นพวกอาวุธชีวภาพก็คำนวณได้เนาะหรืออาวุธเคมีที่บอกว่าทำให้เกิดแก๊สแก๊สมันฟุ้งไประยะทางเท่าไหร่คุณสามารถคำนวณได้ว่าคุณจะต้องวิ่งหนีตายแก๊สระเบิดด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่คุณถึงจะหนีแก๊สทันเป็นต้นนะครับหรือเวลาแก๊สระเบิดนะครับแก๊สระเบิดเนาะมีสมมติมีรถบรรทุกแก๊สแล้วรถแก๊สระเบิดแล้วรัศมีการระเบิดมันไปไกลขนาดไหนเนี่ยอัตราเร็วเท่าไหร่คุณก็สามารถคำนวณ แบบนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าพอแก๊สมันระเบิดมันคือการที่แก๊สวิ่งเคลื่อนที่ถ้าคุณรู้มวลโมเลกุลคุณก็จะพยากรณ์ได้ว่าแก๊สเคลื่อนที่เร็วช้าขนาดไหน ในระยะทางนั้นๆแล้วคุณต้องวิ่งหนีตายด้วยความเร็วเท่าไหร่คุณถึงจะหนีทันมันพ้นเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างในการคำนวณหลายๆแบบให้ดูนะครับสำหรับเรื่องแก๊สของวันนี้ผมก็คิดว่าเนื้อหาครบถ้วนแต่เพียงเท่านี้นะครับครั้งต่อๆไปเดี๋ยวจะมีอาจารย์ท่านอื่นมา บอกเล่าเรื่องราวในหัวข้อต่างๆต่อนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ